กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ พี พี แอน ที วี Channel นะครับ วันนี้เรา มาเที่ยวสวนสัตว์เขาประทับช้างนะครับ
ที่เดิม เราไปดูกันนะวันนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม เราเคยมาเราเคยมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับตั้งแต่น่าจะต้นปีเนาะ ตอนนี้ปลายปีแล้วอ่า เดี๋ยวเรา มาดูอีกรอบนึงว่าเป็นยังไง ไปกันเลย ครับผม เข้ามาก็มีจุดลงทะเบียนนะครับให้ลงทะเบียนนะต้องลงชื่อกันก่อนนะครับ วันนี้วันหยุดนะครับ เจอแล้วครับเพื่อนเราตัวแรก แรคคูแรคคูเพื่อนตัวแรกของเราวันนี้ขอนำเสนอ แรคคู มีความยาวประมาณสองฟุตนะครับ มีหางเป็นพวง อ่าแล้วเพื่อนตัวที่สองของเรา ลีเมอร์ลีเมอร์นะครับนี่คือเจ้าลีเมอร์
กินกินกิน
ตัวลีเมอร์ เพื่อนตัวที่สองของเรา นี่คือเพื่อนตัวที่สามของเราลิงหางแดง ลิงหางแดงนะครับตัวไม่ใหญ่นะปากเหมือนนกแก้วเลย ทำไมปากเขาเหมือนนกอ่ะ
ไม่ใช่ปากคือจมูก
เออ เหรอ ลิงหางแดงนะครับจมูกเขาจะ สีเหลืองๆดูคล้ายๆเหมือนเหมือนมีปากเหมือนนกแก้วอ่ะ
อย่าไปกลัว
นะครับอันนี้
เพราะว่าเขาอยู่ในความดูแล แต่ถ้าเราเจอที่บ้านหรือที่อื่นในป่าหรือไหนห้ามไปจับเขาเข้าใจไหม เข้าใจไหมครับ อ่า
นะครับ
เราจะรู้ว่า
ปกป้องเล่นกับงูแล้ว
ถ้าเราไปดูไปเจอตัวเป็นๆในธรรมชาติจะรู้สึกยังไงไง
ครับ อันนี้ชื่อชื่องูอะไรครับเนี่ย
อันนี้งูเหลือมครับพี่
เหลือมเหรอ
เหลือมครับ
แล้วตัวนี้ล่ะครับ
ตัวนี้เป็นงูหลามปากเป็ดครับ
หลามปากเกร็ดเหรอโอ้
อ่ามา
โอ้เขาไม่กลัวกันเลยเหรอเนี่ย <laughs> เออเขาไม่กลัวกันเลยเหรอเนี่ย
เออ หนีหนีหนีมาก่อนเลยหนีมา
ครับตัวต่อไปนะครับเก้งธรรมดา เอาปลายให้มันนี่ลูกเอาท่านด้านปลายให้มัน มันอิ่มแล้ว เก้งนะครับ เก้งธรรมดาพอแล้วเดี๋ยวไปให้ตัวอื่นอิ่มแล้วตัวเนี้ย
ไม่เอาแล้วมันไม่เอาแล้ว
โอ้ว้าว
นี่กวาง
กวางกวางกวาง
กวางดาว แต่ทำไมไม่เห็นมีลายเลย เห็นมีลายแค่ตัวเดียว
อ่ะตัวนี้ตัวนี้
ครับผมตอนนี้เรากำลังให้อาหารกวางอยู่นะครับ
ตัวหนาม
นี่ไง กินเปล่ากินเปล่า นี่แน่นี่แน่อ่า ไปแล้วตะวันเอาอยากไปให้ตัวเล็กแล้ว นี่ไงเพราะให้หลายตัวกว่า <laughs>
เอาเอาหน่อยนะ โอ้ยเจ็บ
โอ้กินกันใหญ่เลย อร่อยไหมเพื่อน อร่อยไหมเพื่อนตะวันเนี่ย
อุ๊ยไม่อร่อยหรอกนะ
อร่อยไหมเพื่อน กินไม่หยุดเลยนะ
เอ้ย
ดู
เนื้อ
อย่ามือลงไปนะเดี๋ยวมันจะนี่ เป็นยังไงตะวัน
เอ้ยนะ
มือระวังมือระวังมือลูก เป็นไงตะวัน
ตอนนั้น
ให้อาหารเราหน่อยสิ
เขาจะวางเหรอนะ
ตะวันให้อาหารเราหน่อยสิ ปกป้องให้อาหารเราหน่อย
อืม
เราอยากกินจังเลยเราอยากกินจังเลย ไปก่อนนะ ไปก่อนนะเจ้ากวางเดี๋ยวกลับมาใหม่ ส่วนตัวนี้คือกวางผานี่นะครับ ทุกคนนี่คือกวางผา นี่กวางผานะครับ กวางผา ตัวเล็กนะครับตัวยังไม่ใหญ่ อันนี้คือเลียงผานะครับ เลียงผาเลียงผา สวัสดีตะวัน
ว่าไง
มา มาเที่ยวหาเราเหรอ
ใช่แล้วไง เมื่อก่อนแกชอบอยู่ข้างบนตรงนู้น
มีอะไรมาฝากเราเหรอตะวัน
ย่า
ว่าจะให้แต่ย่ากินอย่างเดียวไม่มีเค้กมาฝากบ้างเลยเหรอ
เออเดี๋ยวครั้งหน้ามาให้ใหม่
<laughs> อ่ะดูตัวต่อไปกันทุกคนจะเป็นตัวอะไรได้ยินแต่เสียงเนี่ยหัวหัวหัว ครับไก่ฟ้าหลังขาว เป็นไก่ฟ้านะครับ ไก่ฟ้าหลังขาว ตะวันตะวัน ตะวันตะวัน
เฮ้ย
เรียกตะวันหน่อยสิตะวัน ตะวัน แก้วจ๋า แก้วจ๋า เออ
เอ้ย
แก้วจ๋า แก้วแก้ว
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย
สวัสสวัสดี
สวัสดี
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไรอ่ะว้า
ชื่ออะไร
ว้าเหรอ
ชื่ออะไร
เออชื่ออะไร
โอ้ โอ้
ว่อง
ลองพูดเหมือนชะนีดิ
เฮ้ยเดี๋ยวข้างนั่น
มันจะตกลงมาเอง
ตัวต่อไปนะครับไก่ฟ้าสีทองนะครับ ดูไก่ฟ้าสีโอ้สวยจังเลย สวยมากเลยนะครับไก่ฟ้าสีทองโอ้โห สวยมากเลยเนี่ย เออสวยมากเลยไก่ฟ้าสีทอง สำหรับตัวนี้นะครับไก่ในตำนานนะครับไก่ฟ้าพญารอ ไก่ฟ้าพญารอนะครับทุกคน นี่แน่นี่ ทุกวันนี้ก็เริ่มหาดูยากแล้วนะครับนอกจากจะเป็นในสวนสัตว์เท่านั้นนะครับที่เจออยู่ เอกลักษณ์เขาก็จะเป็นหน้าแดงนะครับขาแดงเนาะ โอ้โหเริ่มหาดูยากแล้ว ตัวต่อไปนะครับโอ้นี่ไงทุกคนเจออูฐแล้ว อูฐนะครับ ระวังอูฐกัดสามารถกัดคนได้นะทุกคน ต้องระมัดระวังในการรับชมนะครับ โอ้ตัวใหญ่มากเลยทุกคน โอ้ อูฐมีน่าจะมีสองตัว อูดอูดอูด เขาดูยังไงตัวผู้ตัวเมียใครรู้บอกนะทุกคนนะ อูฐตัวผู้ตัวเมียเขาดูยังไงบอกเลยนะถ้าเกิดใครรู้ ไปแล้วปกป้องก็ไปแล้ว ป้องไปดูชะนีแล้ว เนี่ยชะนี ป้องนกอะไรเนี่ย ไก่แจ้นะครับอันนี้ไก่แจ้ นก โอ้ส่วนมากเป็นนกไก่เป็นกรงไก่แจ้ครับกันนก นกแก้ว ตัวสีขาวนะครับมีสองตัวตัวสีขาวตัวสีเขียว นกแก้วมาครอ ระวังสัตว์กัด ห้ามเอามือแหย่นะครับทุกคน เอามือแหย่นี่โดนแน่นอนนะครับอืมระวังระวังระวัง ชะนีอะไรเนี่ย
ชะนีเยอะ
ไม่ใช่
เอานะ
เราเจอของหายากอีกตัวหนึ่งครับนี่ครับทุกคนนี่ไง หมาจิ้งจอก หมาจิ้งจอกนะครับ ไม่ค่อยเจอมันหายากเหมือนกันนะครับทุกคนนี่วิ่งไปวิ่งมาแล้วนะ หมาจิ้งจอก ปองไปแล้ว เห็นไหมครับทุกคน ตัวนี้เห็นในข่าวบ่อยนะครับตัวนี้ อีกัวน่านะครับ อีกัวน่ามีสองสีสีส้มกับสีเขียวนะ
เฮ้ยเต้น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 ดูสิ
อ้าวทำไมเต้นอย่างนั้นล่ะ ว่ายังไงทุกคน
เฮ้ย
จะแกล้งกันทำไมเล่าเอา
ไปกันแล้ว
มาแล้วมาแล้ว งอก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 เห็นไหมเนี่ย งอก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  โอ้สวยนะทุกคน ลายสวยนะ หางเขาสวยมากเลย แต่ระวังนะ อีกัวนา
ไว้ไม่เจริญพันธุ์สุดแล้วตอนเนี้ย
อีกัวนา
อุ้ยแพะ แพะ อุ้ยทุกคนก็กลับบ้านแล้ว
อันนี้คือ แพะหรือแกะบ้าง คือแกะ แกะลาย นกนะ นกเงือก นกอะไรเนี่ย นกกกหรือนกกระหังมันคืออะไร กวางนะครับ เขาสวยจังเลย เจ้ากวาง ข้าขอเขาเจ้าได้ไหม โอ้ เขากวางอ่อน
สุดแล้ว
เดี๋ยวพวกเราไปดูเสือกับ หมีกันนะครับ
ตรงในนู้นยังยังมีตัวอีก
เมื่อกี้พูดเดียวกันกับตัวนี้นะ งูเหลือม
มาดูเสือ
โอ้เสือสิงโต
เสือดาวนะครับทุกคน
เสือดาวเอ้ย
มีเสือ นะคล้ายๆแมว
โอ้โหเสือดาว
ระวังสัตว์กินดิไม่ใช่ระวังสัตว์
ต่อไปนะครับไก่ฟ้าพญาลอ
อ๋อมันกินเนื้อเนี่ยตัวนี้ มันเลยท็อฟฟี่
อ้าวต๊อปปี้
ไก่ฟ้านะครับ
ถ้ารู้แล้วมัน
ตัวใหญ่มากเลย
อันนี้หมีขอหรือหมี บินตุลง หมีกระรอกนะครับนี่ ชอบนอนโกนด้วยนะครับเสือลายเมฆนี่ไงเสือลายเมฆมาแล้ว มืดนะทุกคนข้างใน มองไม่ค่อยเห็น
เสือบ้าเสือ
โอ้ อะไรทุกคนยังไงยังไงยังไงมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เดินอยู่ในป่าทุกคนไม่ออกมาเลยนะวันนี้
มันอาย
เขาน่าจะอายนะตะวันบอกว่านะเขา
อย่า
มาแล้วทุกคน มาแล้ว หมาสองตัวนี้เจ้าของอยู่ไหนเนี่ยเอาไปเลี้ยงสักตัวดีไหม เอ้ยไปเลย
ทำไมมันไม่ค่อยอยู่ตรงเนี้ยมัน
อุ้ยกระโดดทำไม
มันโดนไอ้นี่เสาไม้
เขาเขียนไว้อยู่ว่าเพศเมีย
รู้ได้ไง
ก็เขาเขียนไว้อยู่
เขาไม่ผสมพันธุ์มันเหรอ รูปรอ รูปรอยิ้มหน่อยเร็วถ่ายรูปเร็ว รูปรอยิ้มหน่อยเร็วยิ้ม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 
มันจะเขียนให้อาหาร ลิง
หมีหมาหมีควาย หมีควาย บ้านคากันเอง ภูกระดึงเพศเมียเพศเมียเพศเมีย อายุไม่รู้ ลิงปิกมี่มาโมเสส ตัวเล็กมากเลย
มันไม่ใช่
อุ้ย ตัวเล็กจริงๆ เหมือนนกแก้วเลยเนี่ย ปิกมี่มาโมเสส ตะวันมานี่สิตะวันตะวันเอาข้าวมาให้ข้ากินหน่อย
กินหนอน
ตะวันอย่าไปแกล้งข้านะ สรุปแล้วมันมันกระรอกหรือมันลิงเนี่ย
กินหนอนนกเหรอ
มันคือกระรอกมันเหมือนกระรอกกันเลยเลยนะเนี่ยไม่เหมือนลิงเลยนะเนี่ย ถ้าอยู่แถวบ้านเรามันเหมือนลิงมันเหมือนกระรอกนะเนี่ย โกดี้มาโมเสสนะครับ มันก็เหมือนกระรอกตัวใหญ่นะครับ เป็นลิงนะ สีดำสวยมากเลย เจฟฟอน เจฟฟรอยมาโมเสส สวยจังเลย ลิงกระรอกโอ้โห นี่คือลิงกระรอก ลิงกระรอกนะทุกคน ไปแล้ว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  เอาอีกแล้ว เล่นงูอีกแล้ว
ไม่รู้อะถ้าผมบอกว่าหลอกเด็กได้ครั้งละยี่สิบเนี่ยผมนับจำนวนได้
<laughs> เอาอีกแล้ว
ถ้าให้เขาจับได้จากยี่สิบหน้าหมดเลยหลอกกันอย่างนี้เลย
มัน
ไม่ออกลูก
ก็ต้องขอกราบลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สวัสดีครับบ๊ายบาย